พอใจนะครับก็คือในด้านของสมรรถนะนะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับที่ซับแรงที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ในด้านของดีไซน์อะไรต่างๆครับที่แบบค่อนข้างล้ำสมัยแล้วก็เหมาะกับ ปัจจุบันนี้มากๆเลยครับ
อ่าเครื่องยนต์แล้วก็กำลังของเครื่องยนต์นะครับ ดูจากสเปคแล้ว อ่าใช้ได้เลยครับ แล้วก็ทดลองแล้วก็โอเคครับ
รถคันนี้นะคะ สะดวกสบายไปลองขับมาแล้ว สะดวกสบายมากพื้นที่กว้างขวางนะคะแล้วก็ซาวเสียงก็ดีมากค่ะ
หน้าตาแล้วก็ option ครับ เออจะมีตัวถ้าถ้าชอบก็คือนะชอบซันรูฟครับ แล้วก็ลูกเล่นอะไรต่างๆเงี้ยครับ ก็เอ่อแทนการใช้รถน้ำมันครับ มันเป็นมันตอบโจทย์ในคนกรุงเทพที่จะใช้ชีวิตในเมืองเป็นรถไฟฟ้ามันจะประหยัดกว่าครับ
อันนี้หนึ่งก็คือเดินทางในการ ทำงานด้วยท่องเที่ยวด้วย
G W M, go with more.